ให้นักเรียนเขียนข้อความ คำถาม เกี่ยวกับปัญหาหัวใจของนักเรียนที่อยากจะถามครูหรืออยากจะถามเพื่อนๆให้เพื่อนๆช่วยแชร์ความคิดกันมาคนละหนึ่งคำถามไม่ต้องลงชื่อ และเดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีคนนั้นมาตอบปัญหาหัวใจให้กับทุกๆคนโอเคครับ เดี๋ยวจะให้ผู้โชคดีคนแรกเป็นฝ่ายหญิงหยิบมาก่อนหนึ่งคำถาม แล้วครูจะลองที่ว่าพวกเราจะตอบกันว่าอย่างไรอ้าวสุวรรณีหยิบมาหนึ่งคำถาม ทำไงดีเขาถึงจะรักเราจริง โอ้ ชยานีเราคิดว่าเราต้องทำยังไงถึงจะให้เพื่อนเรารัก
ก็ทำตัวนิสัยดี
ทำตัวนิสัยดี
ควรดูแลเอาใจใส่เขา
ไว้ใจกันครับ
ชวนเขาไปกินข้าวอย่างนี้อาจารย์
ช่วยเหลือคนอื่นช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ซื่อสัตย์ซื่อตรงมั่นคงจริงใจค่ะ
การดูแลเขาให้ดีๆครับ
บางทีเรามองว่าเรารู้เราอาจจะรู้ไม่ถึงปัญหาลึกๆของเด็กจริงๆแต่ถ้าพอให้เด็กมีส่วนร่วมถาม บางปัญหาเราตอบไม่ได้เลย เพราะมันเป็นปัญหาของวัยรุ่นจริงๆเพราะนั้นครูจะช่วยให้ครูมี active มีความพยายามมากขึ้นที่จะสรรหาคำตอบมาตอบปัญหาเด็กในครั้งต่อไปได้ผมว่าตรงนี้ ดีดีฮะดี
เอาละครับ เอาเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ อะไรครับยอดฮิตเลยเด็กจะถามว่าการสำเร็จความใคร่ด้วยตนเองหรือบางทีจะใช้ นุ่มนวลคือการช่วยเหลือตนเองเนี่ยบ่อยๆจะทำให้ความสูงลดลงไหมสมมติเขาถามครับครูโดนก่อนเลยผู้ชายเนี่ย
ปกติ เด็กวัยรุ่นเนี่ย สรีรวิทยาคือร่างกายเขาจะเปลี่ยนทั้งร่างกายจิตใจอารมณ์เนี่ย
ครับ
คือการสำเร็จความใคร่เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายที่เขาเปลี่ยนแปลง
ครับ
ฉะนั้น คำถามต่อไป ผู้หญิงกับผู้ชาย ถ้าอยู่ด้วยกันเราควรจะ ปฏิบัติต่อกันอย่างไร
ทำตัวเรียบร้อย แล้วก็ คิดหนัก
จะไม่แบบคุยกันแล้วก็ไม่แตะเนื้อต้องตัว
อยู่แล้วแบบเป็นเหมือนเพื่อน
ก็อย่าไปใกล้เขาค่ะทำตัวห่างกับเขาไว้
หลีกเลี่ยงครับแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่น แบบให้เกียรติเขาครับ
หลังจากที่เราได้พบกับอาจารย์พันศักดิ์ที่เราได้ทำเวิร์กช็อปกันในวันนั้น ก็ปรากฏว่า มัน ก็ดีขึ้นนะมีหลักการวิธีการที่จะสอนเด็กมีเทคนิคใหม่ๆ ที่จะให้เด็กแสดงกล้าแสดงออกและกล้าที่จะ ร่วมแชร์ความคิดระหว่างครูกับนักเรียนและก็เพื่อนฝูงในห้อง
คือคนที่เขาทำได้จริงๆนะฮะเขาแอบเขียนคำถามใส่ไว้เรียบร้อยแล้วไอ้ที่เขาอยากจะตอบอะนะครับไหมแล้วก็ใส่รวมไว้เรียบร้อยถึงเวลาเราก็ยกของเราขึ้นมาแต่เด็กๆก็นึกว่าเนี่ยของเขานะครับไหมแล้วเราก็ได้สอนเรื่องที่เราสอนนะครับโดยที่เด็กไม่เคยรู้เลยว่านี่เราเขียนเอาไว้แล้วเพราะไม่งั้นบางทีเอาของเด็กขึ้นมาเนี่ยสเปะสปะเนี่ยแต่ก็ต้องเอาเขาขึ้นมาบ้างเพราะไม่งั้นเขาเดี๋ยวครูเตรียมไว้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยนั้นอันไหนที่จะสอนเนี่ยเราก็ใส่ไปด้วยนี่ก็เป็นหลักการครับอันนี้ก็ถูกต้องครับ เวลาเราได้จดหมายขึ้นมาครับเรารู้ว่าคำนั้นไม่ดีเนี่ยเราต้องบอกครูขออนุญาตปรับเปลี่ยนหน่อยนะว่าเป็นคำนี้กันแล้วกันเพื่อนๆจะได้ฟังได้นะครับแต่ไม่ต้องไปบอกว่าของเธอไม่ดีเดี๋ยวมันโกรธเรานะเดี๋ยวเราครูเขาปรับเปลี่ยนนะแล้วก็ทำเป็นตลกโปกฮาไปเลยนั่นแสดงว่าเรื่องการใช้คำพูดเนี่ยมีความสำคัญใช่ไหมครับ ครูครับ สัปดาห์นี้เราคงต้องมาเวิร์กช็อปกันนะครับในเรื่องราวที่มันเป็นปัญหาที่ในการสอนเรื่องเพศศึกษาเรื่องของคำที่ใช้เนี่ยหรือว่าเรื่องราวที่จะตอบเนี่ยว่า มันมีคำอะไรที่เราต้องเลี่ยงหรือวิธีการตอบอะไรที่ต้องเลี่ยงใช่ไหมครับ คุณครูลองเขียนดูหน่อยสิครับมันมีคำอะไรและเลี่ยงมาว่ายังไงคำแทนตรงนั้นหรือเป็นอะไรบ้าง
จุ๋มจิ๋ม
อ่าฮะ
จะน่ารักฝ่านะคะว่า
อ่าฮะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น สิ่งที่เร้นลับจุ๋มจิ๋มตรงเนี้ยมันเราควรจะดูแลมันให้สะอาดให้มันดี เวลาเรามีรอบเดือน
ครับ
ใช่
ของชายบ้าง โอ้โหพื้นที่ต้องห้ามนะครับผู้ชายนะครับโอเคครับเชิญครับ
อาจจะมีลักษณะที่ เด็กนะครับอาจจะบอกว่าคุณครูวันนี้ผมรู้สึก เป็นอะไรไม่รู้คันนะฮะคันตรงที่ อวัยวะของเขาแต่เราบอกว่าตรงนี้มันดูแล้วไม่สุภาพเปลี่ยนเป็นตรงนี้ได้ไหมพื้นที่ต้องห้าม
มะเขือเผาโอเคครับในกรณีนี้อะไรครับ
ค่ะ ในกรณีที่โดนผู้ชายลวนลามหรือมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับนักเรียน
ครับ
เราต้องป้องกันตัวค่ะ
ครับ
ทำไมถึงท้องได้
ครับ
แต่ก็มีอีกผมก็เลยตั้งชื่อไอ้ห้อยไอ้โหน
อ๋องั้นครับ
ไอ้ห้อย
ผู้ชายถามผู้หญิงถามครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายโอเค
ไอ้ห้อยไอ้โหนอย่างนี้ครับ
ครับแต่ว่าอวัยวะเขาใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคโดยเฉพาะประโยชน์ที่เราจะนำออกมาใช้ในการที่จะเล่าเรื่องให้เด็กฟังตัดจากข่าวนี่นะครับก็สำคัญมันก็บางทีข่าวเขียนไปจงครึ่มเลยถ้าอ่านตามนั้นมันก็โป๊ไปหน่อยนะครับนะผมว่าเดี๋ยวเราลองดูซิว่าเราจะนำมาใช้ในชีวิตจริงยังไงดูเราก็จะเอาข่าวมาลองอ่านให้เขาดูทีนี้ในข่าวเนี่ยเราก็จะลองให้อาจารย์ลองสักท่านสองท่านอ่านทีละข่าวนะครับเนี่ยครับลองข่าวดูเนี่ยครับลองดูครับยืนเลยครับยืนอ่านเลยครับลองดูสิครับ
ค่ะ วาเลนไทน์เป็นเทศกาลแห่งการแสดงความรัก หลายคู่รักมักใช้โอกาสนี้แสดงความรัก
วันนี้คุณครูมีกรณีศึกษามาให้นักเรียนฟังหนึ่งเรื่องนะคะ นักเรียนฟังแล้วเดี๋ยวช่วยคุณครูสรุปว่าเหตุการณ์นี้ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าสมมติว่าเป็นนักเรียนนักเรียนจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจ10 กว่านายเข้าค้นหาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายในป่ารก โดยตำรวจได้ยินเสียงเด็กร้องขอความช่วยเหลือ จึงรุดไปที่บริเวณเกิดเหตุ
คุณครูสายสมรใช้วิธีการหยิบยกกรณีศึกษาจากเรื่องราวหรือข่าวในชีวิตประจำวันมาปรับใช้ในการสอนวิชาแนะแนวของนักเรียนชั้นประถมศึกษา โดยใช้การถามคำถามแล้วให้นักเรียนตอบทีละคน จากนั้นจึงสรุป
กำลังทำมิดีมิร้าย นะคะกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้านักเรียนเป็นเด็กหญิงหน่อยคนนี้ นักเรียนจะทำอย่างไร
ก็ ไม่ตามไป
ไม่ตามไปวิ่ง ไม่หนีโรงเรียน ไม่สนใจแล้วจะทำไงต่อคะ เด็กนักเรียนก็ให้ความสนใจดีค่ะตั้งใจดี แล้วก็อยากทราบว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กแล้วเราจะแก้ไขปัญหาตรงนั้นอย่างไร หรือเด็กก็นำเอา ปัญหาเนี้ยมาเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตเขาได้ว่าถ้าเขาเจอเหตุการณ์นี้แล้วเขาจะทำตัวอย่างไรอะค่ะ
เด็กเล็กๆอาจจะฟังแล้วว่าเอ๊ะทำไมคุณครูมาพูดเรื่องนี้
คุณครูสายสุนี ครูฝ่ายปกครองจากโรงเรียนรุจิเสรีวิทยา ได้นำหลักของการสื่อสารเรื่องเพศศึกษามาใช้ในการพูดเพื่อให้โอวาทกับนักเรียนในช่วงเวลาหลังจากเคารพธงชาติ โดยหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับการประพฤติตนของวัยรุ่นที่มีต่อเพศตรงข้ามอย่างถูกต้องและเหมาะสม
เด็กๆเราต้องรู้จักรักนวลสงวนตัวนะคะเหมือนกับสุภาษิตที่ว่าอย่าชิงสุกก่อนหามมันยังไม่ถึงเวลานะคะคุณครูขอฝากไว้ ได้ยกตัวอย่างจากข่าวในชีวิตประจำวันนะคะว่าในขณะนี้ บ้านเมืองเราเป็นยังไง โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ เพศศึกษาเนี่ยค่ะก็ให้คำแนะนำว่าการที่เรารักกันเราชอบกันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วต้องเชื่อใจกันได้ ก็พยายามให้ความรู้เขาว่า คนเราเนี่ยมีความรักได้ แต่ความรักต้องเป็นความรักที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเข้าใจกัน อย่างเช่นช่วยกันเรียนหนังสือช่วยกันทบทวนบทเรียน ตรงนี้ค่ะเราก็พยายามให้คำแนะนำเขา
ความรักเราไม่ใช่จะแสดงกันในวันวาเลนไทน์วันเดียว วันที่เราจะแสดงความรักที่ถูกต้องมันมีอีกเยอะแยะ แล้วก็ถ้าเราจะพร้อมจะเสียตัวกับใครสักคนเนี่ยเราต้องมั่นใจและแน่ใจว่าเขารักเราจริง และก็เป็นสิ่งที่เรายึดมั่นเขาได้ตลอดชีวิตอะค่ะ
ครับครูครับผมจะลองสักนิดนึงว่าผมจะสื่อสารกับเด็กๆไงในเรื่องไอ้วันลอยกระทงวันวาเลนไทน์นะครับจะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเช่น น้องๆรู้ไหมอีวันลอยกระทงเนี่ยเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงในวันพระจันทร์เต็มดวงเนี่ยคนมักจะหลงเงาเพราะพระจันทร์ที่สวยนั้นอยู่ในน้ำอยู่บนโน้นนะครับดังนั้นวันนั้นบางทีเราอาจจะตัดสินใจอะไรซึ่งไม่เป็นไปตามที่เราจะคิดและส่วนใหญ่เราก็จะนั่งมองว่าไปลอยกระทงด้วยกันสองคนจับลอยกระทงพอกระทงมันลอยไปโอ้ยความรักเราคงจะไปด้วยกันแล้วหลังจากนั้นผู้ชายก็จะเข้าใจเขาจะชวนว่าไปเสริมแต่งความรักกันให้มันลึกซึ้งกว่านั้นแล้วเราก็จะหลงตามเข้าไปเพราะนั้นน้องอย่าหลงตามเข้าไปนะเพราะว่าถ้าหลงตามเข้าไปเนี่ยไอ้ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในอนาคตเนี่ยมันอาจจะเลิกลากันไปได้นี่ครับเราก็เรียกว่าแค่ทำให้เขาเริ่มมองเห็นว่า ขณะเดียวกันเนี่ยต้องดูว่าวันลอยกระทงเนี่ยเป็นวันที่อย่างอาจารย์ว่าครับเป็นวันที่เราขอขมาพระแม่คงคาอะไรต่างๆเราควรจะทำวันนี้ให้เป็นวันดีเป็นวันจุดเริ่มของความรักของเรารักกันแล้วให้โรงเรียนมีความสุขเรียนหนังสือคือเนี่ยคล้ายๆเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเด็กๆก็โอเคนะครับก็ใช้ได้แต่ที่ครูพูดอะถูกต้องหมดแล้วครับผมว่าเราก็แค่ปรับให้มันคุยแบบเป็นทางการผมเชื่อว่าถ้าเราไปเจอเด็กจริงๆเราก็คุยงั้นใช่ไหมครับนั่นก็คือ เพศศึกษาครับเพศศึกษาคือการมองเพศชายและเพศหญิงในทางบวกและทำให้เกิดผลสรุปสุดท้ายผลลัพธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขอย่างเคารพซึ่งกันและกันและก็อย่างมีไมตรีจิตมิตรภาพรวมทั้งรับผิดชอบการกระทำนั่นคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าตอนนี้เราทุกคนกำลังเริ่มเรื่องนี้กันอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับก็เราก็คงต้องตั้งความหวังว่าเราจะสำเร็จในสิ่งที่ดีงามเพื่อ พวกเราครับและก็ลูกๆหลานๆเรานะครับวันนี้ก็คงต้องจบแค่นี้ขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านมากนะครับนี่ครับอาจารย์ครับ
นะถ้าต้นแบบถ้าดีปั๊บทุกอย่างก็ดีหมด แล้วก็การถ่ายทอดหรือว่าความใส่ใจ นะฮะแล้วก็อธิบายชัดเจนให้เด็กนะฮะเราต้องให้อธิบายความรู้ให้เด็ก ให้เข้าใจแบบชัดเจนจริงๆนะครับคืออย่าให้เขาแค่สงสัยถ้าสงสัยแล้วเด็กไปปฏิบัติเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าห่วงครับ ก็ เด็กก็มีความเข้าใจขึ้นเยอะ บางทีเราต้องแนะนำเด็กว่าถ้าพูดโดยที่เป็นส่วนบุคคลก็พูดได้ใช่ไหมฮะถ้าโดยส่วนรวมเนี่ยเราต้องระวังคำนี้ด้วยเพราะว่าดูแล้วถ้าเราพูดไปปั๊บมันไม่สุภาพเราต้องแนะนำเด็กอย่างนี้ด้วย นะครับคือให้พยายามสอนให้เด็กรู้จักการเลี่ยงคำ คืออย่าพูดตรงๆเนี่ย
ต้องเนี่ยแหละแบบที่เราเวิร์กช็อปให้เด็กกล้าแสดงออก แล้วให้เด็กแต่ละคนเนี่ยร่วมกันอภิปราย ว่าสิ่งอย่างเงี้ย มันดีหรือไม่ดีให้เขาแนวความคิดแต่ละคนเนี่ยเขาจะรู้เองว่าอันนี้ดีไหม ผู้หญิงทำงี้ถูกไหมผู้ชายทำงี้ถูกไหมเขา จะแสดงความคิดเห็นต่อกันแชร์ต่อกันได้อย่างเงี้ยมันก็พอใช้ได้
ที่ได้เวิร์กช็อปกับอาจารย์มา บางครั้งเราคิดไม่ถึงว่า สิ่งที่อาจารย์ให้เรามาเนี่ย เอามาสอนกับเด็กแล้วเด็กชอบ ฉะนั้น บางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเรื่องเพศหรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงของเด็กเนี่ยเราจะมีเทคนิคยังไงที่จะสื่อให้เด็กเรียนแล้วสนุก เรียนแล้วได้ความรู้จริงไม่ใช่เรียนแล้วแบบเด็กคิดว่าอุ้ยเรื่องมันเรื่องไม่ดีเรื่องไม่สุภาพกับผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเราได้สิ่งนี้จากอาจารย์มาเราก็มาประยุกต์สอนให้เด็กที่เด็กก็รับในสิ่งที่ดีๆไปผลย้อนกลับจากผู้ปกครองก็ไม่มีปัญหาเรื่องการสอนเพศศึกษาหรือวัยรุ่นที่ใช้คำที่ไม่สุภาพหลีกเลี่ยงคำสุภาพได้มากขึ้นนะคะ
ความจริงถ้าจะฝากคุณครูผมเชื่อครับว่าตอนถึงยุคนี้เนี่ยคุณครูทั้งหลายนี่มีเจตคติที่ถูกต้องและที่ดีต่อการสอนเรื่องเพศศึกษาแล้วขณะนี้เนี่ยปัญหาการสอนเพศศึกษาเนี่ย เริ่มข้ามจากรุ่นคุณครูไปแล้วไปเป็นปัญหาทางด้านพ่อแม่ผู้ปกครองซึ่งยังไม่เข้าใจคุณครู มันก็จะมองคุณครูว่าทำไมถึงมาสอนเรื่องนี้กับลูกเขา อาจจะชี้โพงให้กระลอกฉะนั้นตอนนี้ปัญหาของเรื่องสอนเพศศึกษามันผ่านจากรุ่นกูรูไปสู่รุ่นครูต่อจากครูไปรุ่นพ่อแม่นะเพราะสิ่งที่สอนยากที่สุดก็คือพ่อแม่ เนื่องจากว่าพ่อแม่ของเด็กเนี่ยคาดหวังไว้อย่างหนึ่ง แล้วถ้าเกิดไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้อย่างจริงจังก็ยังคาดหวังอย่างนั้นอยู่ เพราะคิดว่าเด็กคือผู้ใหญ่ตัวเล็กๆสามารถควบคุมได้เพราะพวกเขาลืมไปว่าเด็กเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เด็กนับถือเพื่อนมากกว่าพ่อแม่นี่แน่นอน ยิ่งถ้าเกิดพ่อแม่บีบบังคับลูกก็จะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นครูจึงต้องมีทักษะครูต้องมีวิธีการอะไรต่างๆที่จะดึงเอาผู้ปกครองทั้งหลายมาเป็นพวกตัวเอง นะต้องมาเป็นพวกตัวเองถ้าเกิดว่าครูก้าวข้ามอันนี้ไปได้จนกระทั่งคุณครูคุณพ่อคุณแม่แล้วเด็กในโรงเรียนเรารวมกันเป็นหนึ่งเมื่อไหร่ปัญหาพวกนี้หมดไปเลยครับ